เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ นอกเหนือจากคุณจะได้เงินจากการงานแล้วโชคลาภก็มีมาบ้างเล็กๆ น้อยๆ ของการงานจะได้งานทำที่ยากขึ้นเป็นงานใหญ่ๆบิ๊กๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนคนโสดเพื่อนที่คุณสนิทตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะกลายเป็นคนรู้ใจในอนาคตสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคหรือลุ้นรางวัลต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโต เรื่องของการงานงานที่คุณทุ่มเททั้งกายทั้งใจตอนนี้เริ่มสัมฤทธิ์ผลขึ้นมาบ้างแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักบรรยากาศดี ตอนนี้ความรักลงตัวไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนคนโสด โสดไม่ทันไรก็เตรียมตัวเตรียมใจมีคนเข้ามาแน่นอนสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน ตอนนี้ค่าตอบแทนของคุณดีมากๆ ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องสู้ เรื่องของการงานจะต้องสู้ชีวิตอย่าถอยเด็ดขาดความพยายามของคุณอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวล ส่วนคนโสดแค่งานที่คุณทำอยู่ก็เหนื่อยมากพอแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปคิดเรื่องของความรักสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีแนวโน้มจะใช้เงินเยอะมากในช่วงนี้ แต่ถ้าคุณสำรองไปก่อนก็จะมีเงินเป็นกอบเป็นกำเรื่องของการงานการงานของคุณสบายๆชิลๆทุกอย่างลงตัวไม่ติดขัดอะไร เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักบรรยากาศดีทุกอย่างกำลังไปได้ดี ส่วนคนโสดช่วงนี้ฮอตอีกแล้ว มีใครเข้ามาในชีวิตทำให้คุณมีตัวเลือกเยอะแยะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินรายรับรายจ่ายเยอะมากๆพอๆกันในตอนนี้ เรื่องของการงานดวงการงานของคุณไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ จังหวะนี้จะต้องรอไปก่อน ติดขัดอะไรก็ต้องคอยแก้ไข เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความผูกพันยังเหมือนเดิม ส่วนคนโสดแค่มองตาก็รู้ใจกันแล้ว จะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีเงินตอนนี้ไม่ขัดสนอย่างแน่นอนหาเงินได้เยอะมาก เรื่องของการงานถึงแม้ไม่มีใครคอยสนับสนุน ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะตัวคุณเองสามารถรับมือได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรัก นอกจากรักแท้แล้ว คุณและคนรักยังเป็นเพื่อนกันด้วย ส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุดทำงานหาเงินวันเสาร์เรื่องของการเงินมีโอกาสได้เงินจากหลายช่องทาง แบบว่าไม่ได้ทางนี้ก็เอาทางโน้น เรื่องของการงานหน้าที่การงานของคุณมีความมั่นคง และความเจริญก้าวหน้า มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายเติบโตมากขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักคอยสนับสนุนกันทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม ส่วนคนโสดตอนนี้ความรักของคุณเริ่มลงตัวจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตทำให้หัวใจของคุณหวั่นไหวดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ